East ในห้าสี่สามสองหนึ่ง first gate กัน
Đi tăng lên fly đứng nha, đứng hai cánh.
Yo tank don't hold don't hold โอเค
ระวังระวังบอมระวังบอม
Yo yo careful tank tank don't hold choke โอเค tank don't hold choke you stick on the wall east and west โอเค yo heal หน่อย heal heal เพื่อนเราหน่อยจะตายหาน่ะ
อ่า we need heal for line.
Full shallow south east ในห้าสี่สามสองหนึ่ง full shallow full shallow full shallow come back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 
จะหลอน
โฮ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 
เฟิร์สมีนะ
รอรอเคลียร์การหน่อยดึงกาออกมามีกาปะไม่มี yo เดลุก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 เฟิร์สมีปะ first shallow tank choke ในห้าสี่สามสองหนึ่ง first shallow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  now กูจอบกูจอบ come back come back โลคัสขึ้นโลคัสโลคัสโลคัสมันไม่มันไม่เกตอย่าเพิ่ง demon นะ yo demon one demon one now demon one now demon one now กูการเด demon two demon two again full gate choke counter ในห้าสี่สามสองหนึ่ง full choke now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  come back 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 now come back now จ่าย E เร็วออกไว ที ดับเบิลยู ที ดับเบิลยู tank in in inside โอเค ที ดับเบิลยู tank ที ดับเบิลยู tank ที ดับเบิลยู tank เฟิร์สมีห้าวิใช่เฟิร์สมึงรอในดงเอาเลย
มีเฟิร์ส
เฟิร์สเกตในดงเอ้ยเฟิร์สเกตในดงในห้าสี่สามสองหนึ่งเฟิร์สเกตดง now เฟิร์สเกตในดง now
มีพระฟอนไลน์ปะพระฟอนไลน์
โอ้ที ดับเบิลยู tank heal heal ฟอร์ไลน์โยฮิวฟอร์ไลน์ ฮิวเลยฮิวฟอร์ไลน์หน่อยใครร้องเพลงปิดไมค์ดิเหี้ยฟูเกตเซาเซาโชกเฮ้ยโฟกัสเดฟเดมอนทูเดมอนทูเดมอนทูฟูฟูเกตเซาในห้าสี่สามสองหนึ่งฟูเกตเซาโชกฟูฟูเกตเซาโชกนะฟู
มีห้าวิมีห้าวิ
คัมแบ็ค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 เฟิร์สมีปะมึงเห็นมันปัดด้านซ้ายปะ
มี เฟิร์สมี
เฟิร์สเกตลุกเซาเฟิร์สเกตลุกเซาเซาเซาในห้าสี่สามสองหนึ่งเฟิร์สเกตเซา now เฟิร์สเกตเซา now เฟิร์สเกตเซา now ไม่เห็นภาพรวบอะไรเลยวะทีดิวหน่อยสวยมาสวยสวยคุณคุณคุณแนทฟูไอ้ทีดิวไอ้ดักดักดัก
ไอ้บอมมาจากเวสบอม
ดัก มาเคฮิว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 
มันเดินเกตมันเดินเกต
โย่ฟูเกตลุกเซาเวส
มันติดมันติด
ในห้า
เอาดิ
สี่สามสอง
โอ้โหสวยจัดบอม
ชาโลมาฟูเกตชาโลมาฟูเกตชาโลมาโย่ฟูเกตโอเคคิดดิวคิดดิวมัน
เดี๋ยวผมได้
ตายได้ไงวะ
เฟิร์สมีเฟิร์สมี
เฟิร์ส เฟิร์สเฟิร์สฮิวฟอร์ไลน์ฮิวฟอร์ไลน์หน่อยฮิวฟอร์ไลน์โย่ฮิวฟอร์ไลน์เซาฮิวฟอนเซา
มันถอยลึกมันมันโยกไปซ้ายมันโยกไปซ้าย
มีแล้วเฟิร์สมีแล้ว
โอเคโย่ come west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  now come west first west deep เลย first west deep choke ไงห้า
เอาแม่งดิเหี้ย
สามสอง
เราตีแล้ว
first west deep choke first west deep choke west deep choke
ที่บอมมันอยู่เวสนะเพา
โอเค bomb west bomb west
เมื่อกี้บอมมันลงไปแล้ว
อินไซด์ฟูเกตอินไซด์ฟูเกตอินไซด์ออนมีในห้าสี่สามสองหนึ่งออนมีนะออนมีนะพี่แคบฟูเกตกูจับ
มันโดนไปอยู่มันได้อยู่
โยโฮนอตโฮ
ทางเข้าทางเข้าเลย
นอตแคฟูแคฟูบอมบอมโอเวอร์เดอะวอลโฮนอตโฮโฮโฮมี
เฟิร์สมีในสิบวิเฟิร์สมีในสิบวิ
โยโยเด็กคำเด็กคำตะเวนเฟิร์สเฟิร์สเฮ้ย
เฟิร์สมีห้าวิห้าวิห้าวิ
สแนเซาเวสโยสแนเซา
บอมมาจากอิส
โอเคบอมไอ้โยคำเซาเวสเฟิร์สเซาเวสชงในห้าสี่สามสองหนึ่งเฟิร์สเซาเวสชงนาวเฟิร์สเซาเวสชงนาวเฟิร์สเซาเวสชงนาวกูจับฟูเกตลุกอีทฟูเกตลุกเซาอีทเซาอีทเพจในห้าสี่สามสองหนึ่งฟูเกตเซาอีทเพจนาวฟูเกตเซาอีทเพจ กูจับกูจับโยคิดิวเดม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 มันมีแต่แทงเอ้ยระวังบอม
บอมอยู่หลังเซิร์ฟเวสนะเผาระวัง
โยสเปซมอลเอเวสใช่ป่ะโอเคสเปซมอลเฟิร์สเฟิร์สมีป่ะ
เฟิร์สมีห้าวิ
มันมีเฟิร์สเข้าเลอร์มันเฟิร์สเฟิร์สเกตคอลเลอร์มันตรงกลางในห้าสี่สาม
บอมมันจ่ายแล้ว
หนึ่งเฟิร์สเกตกับเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สเกตคอลเลอร์มันไหนรั่ววะเฮ้ยช้ายังฟูเกตฟูสเต็ปเศร้าฟูฟูสเต็ปฟูสเต็ปอัพเสามาเสาตรงกูในห้าสี่
พี่บอม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
บอมแทงเขาเว้ยบอมแทง
บอมบอมมาฟูเกตเซาเวสเซาเวสดีฟในห้าสี่สามสองหนึ่งออนมีออนมีแคปมีแคปมีแคปทีมคอลเลอร์มาโอ้โหคอลเลอร์ตรงคิลิกมันฟาดอะเดโยลุกฟัดลุกฟัดนาวลุกฟัดนาวบอมเซาอีทบอมเซาอีทโอเคโอเคโอ้ยสเปซหน่อยสเปซหน่อยโยสเปซมออย่ากองกันสเปซหน่อย
เฟิร์สมีแล้วเฟิร์สมีแล้วดาเมจเดี๋ยวห้าคน
เฟิร์สเกตตรงเซาอีทเฟิร์สเกตเซาอีทนะห้าสี่สามสองหนึ่งเฟิร์สเกตเซาอีทเซาอีทนาวเฟิร์สเกตเซาอีทนาว โอเคสวยสวยเฟิร์สยังแรงอยู่ฟูเกตลูกนอตอีทฟูเกตลูกฟัดเอนิมี่ฟูเกตลูกฟัดเอนิมี่ฟัดเอนิมี่เซาอีทนะห้าสี่สามสองหนึ่งฟูเกตนาวฟูเกตนาวออนมีออนนี่พีแคปพีแคปโอ้กูจับกูจับโยคอลเลอร์ได้คอลเลอร์ได้
มันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้ายเซิร์ฟที่เหลืออยู่ซ้าย
โอ้ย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 
บอมโยกแล้วพี่บอมโยกนะบอมโยกแล้วพี่
การินตินได้การินตินโยเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สเวทีเลยเฟิร์สเวทีเวที
เอาดิเราแล้วเราแล้ว
สามสองหนึ่งเฟิร์สเวทีเฟิร์สเวทีเฟิร์สเวทีนาว
เออเหี้ย
คีดีบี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 มันหัวคีดีหมดโยฟูเกตลูกเวทคีดีเดี๋ยวคีจัดจัดให้เลยจัดฟูเวทดีฟูซาเวชกวิดีนะฮะสี่สามสองหนึ่งฟูซาเวชกดี
ลง
กูจับกูจับกูจับ
เออ
โยฮิวฮิวฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวฮิวหน่อยเพื่อเราเพื่อเราโลเยอะ
เออมี one shot ทั้งสอง map เลยนะ บอกไว้ก่อน
ฮิวหน่อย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 
ดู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 
มาก็ได้ครับ
โยโยรีกุมรีกุม
ไปดิไปดิ
รีกุมนาเวนรีกุมนาเวนนาวรีกุมนาเวนนาวเฟิร์สมีว่าเฟิร์สเด็กเคียนในดง
เฟิร์สมีเฟิร์สมีเฟิร์สมี
เฟิร์สเฟิร์สชาโลในดงนี้เฟิร์สชาโลในดงเสาอินนะห้าสี่สามสองหนึ่งเฟิร์สชาโลในดงเฟิร์สชาโลในดงไปบอมเข้าบอมเข้า
อยู่ทางอื่นนะเนี่ย
ฮิวฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อยบอมดูบอมมาหน่อย
กลางจูน็อต
ฟูเกตเสาฟูเกตเสาอีชาโลอีกทีในห้าสี่สามสองหนึ่งฟูเกตเสาอีฟูเกตเสาอี โยโย่วีเพวันเกตนาววีเพวันเกตโยลีเกียนาวลีเกียนาวลีเกียนาวคนเราเหลือน้อยแล้วเฮ้ยวันวัน
ไฮไฮทีคลิปอะมีมี one shot แล้วก็ไอ map ไว้คลิปพีก็มี one shot
โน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 โยโฟกัสเดฟโฟกัสเดฟโยคำสเวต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 สเวตสเวตสเวตคำสเวตนาวโยคัมแบ็ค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 โยลูออน
บอมเวทบอมเวทบอมเวท
เวทสเวตชาโลในห้าโยเดฟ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  โอเคสวยสวยโยเคาน์เตอร์อีเคาน์เตอร์อีในห้าสี่สามสองหนึ่งเคาน์เตอร์อีนะเคาน์เตอร์อีบีแคปบีแคปบีแคปนะ
เหี้ย
จับกูจับกูจับกูจับคิดดิวเดมคิดดิวเดม
มันจะมีนะบอมมันจะมีนะดูดูดู
โยแคฟูเดอะวอลไอ้กูดับจูนอตกูดับจูนอต
โอ้ยเฮียบอมเข้า
บอมมาบอมมา
เซฟแล้ว
เรียบแล้วเรียบแล้ว
เฮโฮโอ้ยโฮ
บอมมันจ่ายแล้วบอมมันจ่ายแล้ว
คอมคอมเราเหลือน้อยนะเว้ยเร็วๆสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กูไอโย
เอ็นเกมันจะมานะดูดิ
ลูกอีสลูกอีสนาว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 
ดอกจูให้ตรงกลาง
เวทเวทโชกบอมเวทโชกบอมนะพี่
โอเคโยคำตะเวคำตะเวตะเวตะเวดิฟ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 นะฮะสี่สามสองหนึ่งบอมตะเวบอมตะเวดิฟตะเวดิฟสวยบอมหายหมดเลย
เผาเผาเผาไอ้วังจินกำลังมาแล้ว
ฮิวกูหน่อยฮิวกูหน่อยฮิวกูอยู่นอร์เวสกูอยู่นอร์เวสกูอยู่นอร์เวสฮิวกูที
มันจะไหลออกมันจะไหลออก